สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำการ unbox เจ้าสิ่งนี้กันนะคะ ก็คือ Shopee Collab กับ 7 Mini Album DYE นั่นเองนะคะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามา unbox กันเลยดีกว่านะ
ในกล่องนะคะก็จะบรรจุไปด้วยโปสเตอร์นะคะแล้วก็กล่องเล็กนั่นเองนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วที่เป็น You Calling My Name เลยนะคะโอเคเรามาดูกันที่โปสเตอร์กันต่อนะคะ โปสเตอร์ถ้าจำไม่ผิดก็คือเขาจะสุ่ม1ใน5ใช่ไหมสำหรับเราอ่ะก็คือเอาเวอร์ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าชอบเวอร์แล้วก็สุดท้ายก็คือไม่กล้าเอาออกมาใช้อยู่ดีอะค่ะ โอเค เรามาดูดีกว่า เราจะให้ทุกคนดูก่อนนะโอ้แต่จริงๆคือแบบแอบเห็นสีแล้วแหละ
อันนี้นะคะ โอเค ก็คือที่ได้มาเป็นเวอร์ทุกคนนั่งในสวนนะคะ แล้วก็มีน้องแบมแบมนะคะ อยู่ด้านล่าง ต่อไปนะคะเรามา unbox เจ้ากล่องเล็กกันเลยดีกว่านะคะ ในกล่องเล็กเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วย photo essay แล้วก็ตัวอัลบั้มนะคะ ซึ่งตัวอัลบั้มเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะได้สีอะไรเบอร์อะไรนะคะ เพราะว่าเรา pre หลังจากที่ JYP เขา official ตัวปกสีแต่ละเวอร์ไปแล้วนะและนี่นะคะเป็นเวอร์ที่เรา pre มานะคะ เป็นเวอร์ปกดำทองนั่นเอง ซึ่งรูปที่คาดเนี่ยเป็นรูปของ member ถ่าย portrait ใกล้ๆหน้านะคะ เป็นรูปมุมหล่อมุมพิฆาตนั่นเองนะคะ โอเคเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดู แล้วเรามาดูที่ photo essay ก่อน ซึ่ง photo essay เนี่ยก็คือเขาจะ random 1ใน 2 ใช่ไหมอันนี้คือเวอร์ที่เราได้ เป็นเวอร์ปกดำตัวอักษรสีเขียวนะคะ มา preview เล็กๆน้อยๆก่อน เป็นช่วง World Tour ของ GUS ที่ไป World Tour ต่างประเทศมานะคะ อันเนี้ยมันมีคอนเทนต์ใน V Live ด้วยใช่ไหมที่เป็นทัวร์ log ก็คือเราชอบมากๆเลยเพราะว่าได้เห็น GUS แบบว่าอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือต้องเป็นของ random ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไป random ที่หลัง เอ้ยเดี๋ยวไปดูที่หลัง โอเค เดี๋ยวมา preview กันต่อนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ โอ้ย โอ้ยชอบอันนี้อ่ะ <laughs> ความมีหัวใจอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ โอ้ยอันนี้ ชอบภาพนี้มากๆเลยอ่ะ คือภาพที่ คือพูดยังไงดีอะ background เป็นสีดำแล้วคือกัสอยู่ตรงกลางแล้วข้างหลังอ่ะจะเป็นเหมือนเป็นบงสีเขียวๆเป็นแบบเป็นไฟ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  อยู่ตรงด้านหลังกัสอะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น feel ที่บอกไม่ถูกอะทุกคน คือเราอะเพิ่งมาเป็นอากาเซ่ได้ไม่ถึงปีใช่ไหมแล้วคือคอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ยก็คือ GOT7 in ราชมัง ที่กำลังจะจัดแต่ยังไม่จัดนะคะ ด้วย เนื่องในโลกต่างๆที่มันกำลังเป็นอยู่ แต่ก็ เราเข้าใจทั้งตัวกัสเอง ตัวผู้จัดเอง และตัวอากาเซ่อะก็คือสุขภาพอะของทุกคนต้องมาก่อนเสมอ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เราอยากแบบเป็นหนึ่งในความทรงจำของกัส อยากสร้างประวัติศาสตร์เหมือนที่แบบเมนของเราเขาอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือแบบนะคะ อยากให้ GOT7 เนี่ยได้มาจัดที่ราชมังสักครั้งนะคะ ก็อยากให้มันมีภาพอะไรแบบนี้ แล้วเราก็อยากไปเป็นส่วนหนึ่งในแสงไฟของอากาบงพวกนี้ด้วยนะคะ ก็อากาเซ่ไทยก็รอต่อไปนะคะกำบัตรในมือแน่นเหมือนเดิม <laughs> สู้ๆ มาต่อที่อัลบั้มเลยนะคะ อัลบั้มที่เราพีมาก็คือเป็นปกเวอร์สีดำทองอย่างที่บอกไปนะคะ โอเค มาดูชัดๆกันดีกว่า ด้านหน้านะคะก็คืออย่างนี้ ด้านหลัง ด้านข้างนะคะ ให้ feel เหมือนตำราเวทมนต์เลยอะ ยิ่งเป็นแบบสีดำแล้วตัวอักษรสีทองเนี้ยแต่แบบยอมรับเลยว่าบั้มเนี้ยทำได้แบบดูดี ดูดีมากๆจริงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป preview อันนี้ชื่อ เพลงในอัลบั้มนะคะ เปิดมาด้วย JB นะคะ พี่บี ต่อไป อุ้ย เดี๋ยว ของหล่นนะคะ ของแรนดอม ต่อไป เป็นพี่บี แล้วก็ มัคคือ มัคคือรูปนี้หล่อ มัคคือเขาเป็นคนที่แบบถ่ายรูปขึ้นกล้องจริงนะคะ แล้วก็แจ็คสัน แจ็คสันนี่ชอบทำท่านี้มากๆเลยนะ เหมือนเป็นท่า signature ของเขาเลยอะ แล้วก็ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนของแรนดอมตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะต้องมีตกมาอีกแน่เลย จินยองนะคะ ใช่ คือจินยองหล่อมากจริงๆนะคะ หล่อแบบเกามากจริงๆ เครื่องหน้าดีมากเลยอะ นี่รูปรวม ยองแจ แบมแบมนะคะ โอ้โห สองรูปนี้คือดีมาก คือ เราอะส่วนตัวเราแล้วอะเราเพิ่งมาเป็นอากาเซ่ตอนช่วงที่ กัสเนี่ยเขาโปรโมท You Calling My Name แล้วก็ภาพที่เราเห็นแล้วตกเข้ามาเป็นอากาเซ่เลยอะก็คือภาพของแบมแบมนะคะที่ผมสีดำเส้นผมยาวแล้วก็ตัด undercut อะทุกคนตอนนั้นใส่เสื้อคอวีแล้วก็ใส่สูทยาวๆพันขนนกที่คอประมาณนั้นอะ คือนั้นอะเป็นภาพที่ตกเราเข้ามาในด้อมแล้วก็เลือกเขาเป็นเมนเลยนะคะแต่ พอมาถึงบั้มเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายิ่งชอบเขาเข้าไปใหญ่อะเราชอบที่เขามีความคิดแปลกใหม่ความที่เขาชอบแล้วเขาก็ทำเลยอะการที่เขาตัดผมสั้นทำผมสีขาวอะไรเงี้ยมันทำให้แบบรับกับหน้าเขาไปหมดเลยคือน้องอะยิ่งทำผมสีอ่อนอะน้องก็จะยิ่งดูขาวอะทุกคนบวกกับการทาคิ้วสีน้ำตาลตาโตๆแล้วก็ปากที่แบบอวบอิ่มอะมันยิ่งทำให้ดูมีเสน่ห์ยิ่งทำให้แบบ ดูน่าดึงดูดหลงไหลอะทุกคนจริงๆโหไม่ค่อยอวยเมนเลยนะ <laughs> นะของตรงมาอีกละได้ไหนขออนุญาต เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ อยู่นี่โอเคเก็บของแรนดอมไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูที่หลัง แล้วก็ยูคยอมนะคะ ภาพรวม หมดยังอ่ะตกมาครบยังเนี่ย ไปจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ thank you ป่ะ thank you ขอบคุณแต่เป็นภาษาเกาหลีนะคะ ทุกหน้าเลยใช่ไหม อ๋อทุกหน้าเลย อ่านไม่ออก ค่ะแล้วก็เป็นภาพรวม 3 4แล้วก็เป็นภาพรวม เหมือนเป็นภาพรวมมาไปทำโปสเตอร์ป่ะถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแต่ละเพลงรายละเอียดแต่ละเพลงนะคะว่าใครเป็นคนเขียนเพลงใครเป็น director ใครเป็นคนช่วยคิดออกแบบอะไรเงี้ยนะคะต่างๆน่าจะหมดแล้ว โอเคหมดแล้วแล้วก็จบด้วยตัว CD นะคะด้านหลังนี้เป็นรอยแน่ๆแต่ไม่เป็นไรก็คือไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอเค จบไปสำหรับอัลบั้มนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ของแรนดอมกันนะคะ ช่วงเวลาที่เราคอยและตื่นเต้นที่สุดค่ะก็คือของสุ่มนี่แหละทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบมาทีละอันมาให้ทุกคนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็น lyric พอมันแผ่นใหญ่เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนฮึบ อุ้ยกลับด้าน ด้านหลังเป็นเพลงออร่านะคะ ถ้าเดาไม่ผิด ถ้าตามที่ดูใน Twitter นะ ด้านหลังเป็นออร่าด้านหน้าจะต้องเป็นพี่ JB ใช่ไหม ใช่จริงด้วย JB นะคะ แต่รูปนี้คือ เซ็กซี่มากจริงๆอะ ดูดิ คือการที่เขามองแบบนี้เชิดหน้าขึ้นนิดนึงสันจมูกเขารับกับจมูกเอ้ยรับกับปากมากอะ คือนอกจากแบมแบมแล้วในอัลบั้มนี้เรายังคิดว่า JB อะ คือดึงดูดมากๆเลยนะคะ คือปกติแล้วอะพี่บีเขาเป็นคนผมสั้นผมดำใช่ไหมมันก็จะให้ความเท่ความชิค แต่พอมาอัลบั้มเนี้ยเขาปล่อยผมยาวแล้วก็ดัดผมเหมือนยักษ์โศกอะทุกคน มันยิ่งทำให้ดูแบบเซ็กซี่อะมันดูมี charisma ทุกคน คือ stage performance ของเขาแต่ละ stage อะคือเขาจะเป็นคนที่เต้นหนัก แล้วก็แสดงอารมณ์ทางการเต้นทางสีหน้ารุนแรงอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพอยิ่งกล้องจับไปที่หน้าเขาอะแล้วคือเขาแสดงสีหน้าแล้วก็ด้วยแบบอย่างเงี้ยผมยาวหรือไม่ก็แบบผมปกหน้า หรือเสยผมเลยมันยิ่งทำให้ดู charisma มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันดึงดูดมันดูดีอะนี่ขนาดไม่ใช่เมนเราอะแต่เรารู้สึกว่า เออเขามี charisma แรงคือเราไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเราอะเคยไปงาน วันเกิดพี่บีแล้วทุกคนแบบ คลั่งพี่บีมากเลย โอเค อันนี้ชอบนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ต่อไปของชิ้นต่อไปนะคะ ขออนุญาตเอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็น Mirror Card นะคะ Mirror Card ไปจ้ะ ได้แบมแบมอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนกเมนอ่ะ คือทุกคน คือครั้งก่อนอะเราสั่ง Shopee อัลบั้ม Calling My Name ไปใช่ไหม ของ Random ทุกอย่างไม่ได้แบมแบม เราสั่ง I Got Seven Gen 6 ไปล่าสุด ของที่ Random ก็ไม่ได้แบมแบม สั่ง Seven Edition ไป ก็ไม่ได้แบมแบม แต่ แบมแบมมาหาแล้วจ้า เป็นอันเดียวเลยที่มีแบมแบมนะคะ นอกจากที่เราจะซื้อแยกก็คืออันนี้เป็นของ random โอเค ดวงสมพงษ์กันสักทีนะคะ โอเค เก็บไว้ อันนี้ชอบ ต่อไป ของต่อไปกันค่ะ อันนี้ก่อน เป็นที่คั่นหนังสือ น่าจะเพราะมันยาวๆนะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อนนะคะ 1 2 3มาคือ ฟิน ได้อย่างนี้มาฟินนะคะ โอเค ชอบ เก็บค่ะ เก็บ อันสุดท้ายแล้ว เป็น photocard เดี๋ยวเราจะเอามาทั้ง2อันเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวต้องให้มั่นใจก่อนว่าหันทั้ง2ด้านอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อน อันนี้คือสุ่ม2ใน49หรือ42สักอย่างใช่ไหม โอเค ใครสะสมก็คือสะสมยาวๆเลยนะ ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ 1 2 3 ทุกคนคือความเดืออะ ด้านหลังอะมันมีชื่อกับลายเซ็นของ member อยู่แล้ว แล้วคือปิดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็คือเห็นอยู่ดี ถึงแม้จะไม่เห็นข้างหน้า <laughs> โอเค ก็ได้พี่จินยองกับยุคยอมมานะคะ พี่จินยองก็คือนี่ เครื่องหน้าดีมาก จริงๆ ส่วนยุคยอมนะคะ ก็เป็นเจ้าพ่อเซลฟี่อยู่แล้ว โอ้เราชอบยุคยอมมากเลยเพราะว่าสันจมูกเขาดีมากเลยค่ะ โอเค ก็หมดไปแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดก่อนดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ photocard ก็คือได้พี่จินยองกับยุคยอมนะคะ ส่วน mirror card ก็ค่ะ My Main แบมแบมนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่คั่นหนังสือเป็นมาร์คือและสุดท้าย lyric ออร่าพี่ JB นั่นเองนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox Shopee นะคะ Collab GOT7 mini album ดานั่นเองนะคะ ส่วนไหนที่เราผิดพลาดพูดผิดพูดถูกไปนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนไหนที่ดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสหน้าครั้งใหม่นะคะ แล้วก็จะปรับปรุงส่วนที่ไม่ดีให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนไหนที่ดีก็จะดีขึ้นเรื่อยๆละกันนะคะ ก็ขอฝากตัวอากาเซ่ใหม่หรือเปล่านะคะ อากาเซ่ที่ยังไม่ถึงปีอย่างเรานะคะ ไว้เข้าด้อมด้วยละกันนะคะ แล้วหวังว่าจะมีโอกาสในครั้งหน้าและคลิปต่อๆไปแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ บาย